สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา VIP99 นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ วันเสาร์ที่ 23 นะครับ สิงหาคมนะครับ 68 นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับ ของงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ที่ความสูงรอบฐานที่ 12 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็รากฐานค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ ตัวนี้ก็ ดำเนินงานมาก็ 1 อาทิตย์นะครับ ครับก็อยู่ในขั้นตอนของการ ก่อนะครับ ครับก็ จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ จะเทปูนนะครับทุกระยะ 30 เซนนะครับถึง 40 เซนนะครับ เทด้วยน้ำปูนทรายนะครับ ตลอดนะครับเพื่อ ความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับของทีมงานช่างนุพัทยาครับจะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ ก็มาอัปเดตได้รับชมกันนะเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างทำกำแพงหินนะครับ ก็นึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ